ในรุ่งเช้าวันนี้ ผมได้นัดรวมตัวกับเพื่อนๆ เพื่อไปเดินดอยสอยดาวกัน โดยมีเพื่อนของผมที่เป็นเจ้าหน้าที่อุทยาน
ไอ้ที่ถนนขาด
เป็นไกด์นำทางในทริปนี้
ใช่ใช่ขาดเมื่อ9 กันยาที่น้ำท่วมอ่ะ
บรรยากาศหน้าทางขึ้นอุทยาน ค่อนข้างเย็นสบาย คงอาจเป็นเพราะได้ฝนที่ตกลงมาจากเมื่อวาน เราเริ่มออกเดินในเวลาประมาณ6 โมงเช้า ในระหว่างที่เริ่มเดินอยู่นั้น ในใจผมก็รู้สึกตื่นเต้น ปนดีใจ อาจคงเป็นเพราะความชอบที่อยากเป็นนักผจญภัยในวัยเด็ก มันได้กลับมาอีกครั้ง แต่เดินไปได้สักพัก ตัวของผมที่เป็นนักเดินเขาฝึกหัด ก็อดที่จะพูดไม่ได้ว่าเหนื่อย แต่กลับมานึกอีกที ตัวเราไม่ต้องรีบก็ได้นี่ ค่อยๆเก็บความรู้สึกระหว่างทาง เก็บความสวยงามที่ผ่านตา ก็คงไม่แย่สำหรับนักเดินเขาฝึกหัด พอถึงจุดพักจุดแรก ความเย็นของสายหมอกที่พัดผ่านตัวไป ความสวยงามที่อยู่ตรงหน้า มันกลับเอาความเหนื่อยที่เรามีในช่วงแรกของการเดินทาง หายไปจนหมด แต่หลังจากพักได้สักครู่ พวกเราเริ่มเดินกันต่อ เราเริ่มเดินเข้าในส่วนที่เป็นป่ามากขึ้น ในช่วงเวลาของการเดินป่าในช่วงหน้าฝนนั้น พวกเราก็คงหนีไม่พ้น เจ้าพวกทากดูดเลือด ที่ทำเอาผมได้แผลจากพวกทากดูดเลือดนั้นถึง 2-3 แผลเลยทีเดียว การที่ตัวผมนั้นได้ออกมาเดินดอยสอยดาวในครั้งนี้ คงเป็นประสบการณ์ที่ดี เป็นเรื่องเล่าที่ดี มันคงดีกว่าที่ผมนั้น ใช้ชีวิตแบบจำเจในแต่ละวัน จนบางทีชีวิตอาจไม่มีเรื่องราวดีๆที่น่าจดจำเลยก็ได้ จะว่าไปนี่ก็นานแค่ไหนแล้วนะ ที่ตัวผมเองไม่ได้คุยกับตัวเองแบบเปิดใจ ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง แต่ถ้าชีวิตคือการตั้งคำถามอยู่เสมอจริงๆ แล้วเราต้องการอะไร วันหน้าควรใช้ชีวิตอย่างไร ทว่าการหาคำตอบโดยลำพังมันกลับไม่เคยง่ายเลย พวกเราเริ่มเร่งฝีเท้า เพื่อไปให้ถึงยอดดอยให้เร็วที่สุด ก่อนที่แสงอาทิตย์จะกลืนกินสายหมอกที่พวกเรารอคอยไปจนหมดเสียก่อน คงเป็นโชคดีของเราที่วันนี้ฟ้าเปิด ทำให้เราได้มองเห็นวิวทิวทัศน์ด้านบนได้อย่างชัดเจน พอถึงด้านบนของยอดดอย มันก็เหมือนกับโลกอีกใบ ทั้งความเย็นสบายจากสายลมที่พัดผ่าน ต้นไม้ที่เขียวชอุ่ม จนทำให้หัวใจที่แห้งเหี่ยวของผม กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ความงดงามของดอยสอยดาว คงทำให้ผมอดที่จะบันทึกภาพ เพื่อเก็บเป็นความทรงจำดีๆ ของทริปนี้ไปอีกนาน ก่อนถึงช่วงสุดท้ายของทริป พวกเราก็ต่างหามุมส่วนตัวพักผ่อน ปล่อยตัวปล่อยใจให้ว่าง พร้อมเสพความงามของธรรมชาติที่อยู่ตรงหน้าอย่างเต็มที่ ตัวผมเองคงขอทิ้งความทุกข์ใจไว้ที่นี่ อาจจะดูเห็นแก่ตัวไปหน่อย แต่ก็คงเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า ธรรมชาติบำบัด ไว้เราพบกันใหม่ทริปหน้า สวัสดีครับ